ยินดีต้อนรับสู่ Central Nakhon Pathom และงานฉลองสุดโอฬาร ปฐมบทใหม่ของความสุขให้ทุกท่านได้กล่าวขาน ปฐมบทใหม่แห่งความรื่นรมย์กับร่มไม้และไม้ดอกนานาพันธุ์ พร้อมพื้นที่กิจกรรมของทุกคน ปฐมบทใหม่แห่งการช็อป กับร้านค้าหลากหลายแบรนด์ดัง ปฐมบทใหม่แห่งความอร่อย ไม่ว่าจะท้องถิ่นหรืออินเตอร์ ปฐมบทใหม่แห่งการเรียนรู้ ให้ความคิดได้สรรสร้าง สมดังแดนศิลป์ มาสัมผัสเรื่องราวความสุขใหม่ได้ไม่สิ้นสุด ณ Central Nakhon Pathom ปฐมบทใหม่ของความสุข ฉลองเปิดยิ่งใหญ่ 30 มีนาคมนี้